นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมะยังพันเตปังสุกูระจีวรานิสะปริวารานิ พิกขุสังคัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมานิปังสุกูละจีวรานิสะปริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากังทีคารตังหิตายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายผ้าบังสุกุลจีวรกับทั้งบริวารเหล่านี้แก่พระพิสุสงฆ์ขอพระพิสุสงฆ์จงรับผ้าบังสุกุลจีวรกับทั้งบริวารเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายสิ้นกาลนานเทิน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมยังพันเตปังสุกูระจีวรานิสะปริวารานิ พิกุสังคัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตพิกขุสังโฮอิมานิปังสุกูละจีวราณิสะปริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากังทีคาระตังหิตายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพาเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายผ้าบังสุกุลจีวรกับทั้งบริวารเหล่านี้แก่พระพิสุสงฆ์ขอพระพิสุสงฆ์จงรับผ้าบังสุกุลจีวรกับทั้งบริวารเหล่านี้ของข้าพาเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพาเจ้าทั้งหลายสิ้นกาลนานเทิน